มาแล้วจ้า ลายสติกเกอร์ใหม่ล่าสุดจาก Necross Melphist Babo and Coco คู่ซี้สายพันธุ์ต่างดาวที่มีทั้งความป่วนกวนประสาทและความน่ารักมุ้งมิ้งอย่างครบถ้วน สาวๆใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดี วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Sticker Shop ราคาเพียง ห้าสิบ coin หรือประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้น เป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนภาพยนตร์ของ Marvel แล้วล่ะก็ ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จักกับชายหัวล้านผิวสีรับบทโดยแซมูเอล แจ็กสันที่ชื่อว่า Nick Fury ในบทบาทของผู้ที่อยู่เบื้องหลังการรวมทีมของเหล่าอเวนเจอร์ใช่ไหมล่ะครับ และนอกเหนือจากนั้นบางท่านอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปอะไรของเขาเลย เพราะฉะนั้น Super Hero Profile ในวันนี้ขอเสนอหนึ่งประวัติตัวละครที่มีความเป็นมาที่น่าสนใจไม่แพ้ซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆเลยแต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน comic นั้นจะแตกต่างจากภาพยนตร์ที่ทุกท่านเคยได้ชมกันมา เพราะฉะนั้นกรุณาแยกแยะเนื้อเรื่องออกจากกันเพื่อป้องกันการสับสนด้วยนะครับ และสำหรับคนที่งงว่าตกลงนิค ฟิวรี่นั้นเป็นคนดำหรือคนขาวกันแน่ แนะนำให้ดูคลิปให้จบก็จะได้พบคำตอบนะครับ นิโคลัส โจเซฟ ฟิวรี่ หรือนิค ฟิวรี่ ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Sergeant Fury and His Howling Commando ฉบับที่ หนึ่ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นิค ฟิวรี่เป็นบุตรของแจ็ค ฟิวรี่ นักบินชาวอเมริกันที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และแคทเธอรีน ฟิวรี่ นิกเป็นพี่ชายคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งสามคน โดยพี่น้องของเขานั้นประกอบด้วย เจคอบ ฟิวรี่ น้องชายผู้ที่จะกลายเป็นสกอร์ปิโอ จอมวายร้ายในกลุ่มโซดีแอคในภายหลัง และรอน น้องสาวคนสุดท้อง แคทเธอรีนแม่ของพวกเขาเสียชีวิตตั้งแต่นิกยังเด็ก และแจ็คผู้เป็นบิดาได้แต่งงานใหม่ ทำให้ทั้งสามคนถูกเลี้ยงดูมาโดยแม่เลี้ยง โชคไม่ดีที่ต่อมาพ่อของนิกก็ได้เสียชีวิตไปอีกราย ด้วยความที่นิค ฟิวรี่โตขึ้นในย่าน Hell's Kitchen ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนัก แต่เขาก็มีเพื่อนซี้อยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเรดฮาร์กรูฟผู้คอยช่วยเหลือเขาทุกครั้งที่มีปัญหา ทั้งคู่ทำอะไรห่ามๆด้วยกันมากมาย จนกระทั่งได้เป็นทหารและเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ผลงานของนิกและฮาร์กรูฟถูกจับตามองโดยผู้บังคับบัญชา ทำให้ทั้งคู่ถูกส่งไปทำภารกิจที่ประเทศฮอลแลนด์ และนั่นทำให้นิค ฟิวรี่มีโอกาสได้ชิดกับดำดำดูแกน ชายผู้ที่จะกลายเป็นเพื่อนรักของเขาในอนาคต ต่อมานิค ฟิวรี่และเรดฮาร์กรูฟก็ถูกส่งมาประจำการที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ แต่ไม่นานหลังจากนั้นเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็ถูกโจมตีอย่างหนักโดยฝ่ายอักษะ ซึ่งถ้าใครยังจำวิชาประวัติศาสตร์ได้ก็คงจะทราบกันดีว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกโจมตีโดยหน่วยคามิกาเซ่ผู้กล้าหาญของญี่ปุ่น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ทหารอเมริกันล้มตายเป็นจำนวนมาก และเรดฮาร์กรูฟก็คือหนึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตครับ การตายของเรดฮาร์กรูฟทำให้นิคฟิวรี่โกรธแค้น เขาสาบานว่าจะล้างแค้นพวกนาซีและญี่ปุ่นให้จงได้ เขาผลักดันตัวเองให้ได้รับการฝึกสุดหฤโหดจากหน่วยคอมมานโด และในที่สุดเขาก็ได้เข้าร่วมหน่วยพิเศษชั้นเลิศ Howling Commando ที่ประกอบไปด้วยนักรบฝีมือดี เจ็ด คนได้แก่ นิคฟิวรี่ หัวหน้าหน่วยจอมโหดผู้นำความสิ้นหวังไปสู่ศัตรูทุกผู้ทุกนาม ดำดำดูแกน มือขวาของฟิวรี่ เพื่อนซี้ผู้แข็งแกร่งและไร้ความกลัว โรเบิร์ต ลอสตัน หรือรีเบล เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แต่แข็งแกร่งกว่าที่คิด นอกจากนี้เขายังเป็นคนสร้างเสียงว้าฮู้ซึ่งเป็นเสียงที่หน่วย Howling Commando กู่ร้องก่อนเริ่มรบอีกด้วย โจนาธานจูนิเปอร์หรือจูเนียร์ชายผู้กระตือรือร้นอยู่เสมอ แต่อย่าให้รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหลอกคุณได้ เพราะชายผู้นี้อันตรายและว่องไวดุจเสือดำเลยทีเดียว แกเบรียลโจนส์ หนุ่มนักดนตรีผู้มีจิตใจแน่วแน่ เสียงเป่าทรัมเป็ตของเขาจำเป็นมากในการเพิ่มขวัญและกำลังใจของทหารในสงคราม นับเป็นคนที่หน่วย Howling Commando จะขาดเสียไม่ได้ในงานเลี้ยงฉลองต่างๆ อิซซี่โคเฮน นายช่างประจำหน่วยผู้เชี่ยวชาญด้านจักรกลที่สามารถซ่อมได้ทุกสิ่งอย่าง และดีโนมาเนลลี่ ดารานักแสดงผู้หล่อเหลาซึ่งทิ้งวงการมายามารับใช้ประเทศชาติที่เขาเทิดทูน เวทีการต่อสู้ของหน่วย Howling Commando นั้นจะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หากคุณมานั่งอ่านวีรกรรมของพวกเขาคุณอาจจะเบื่อหน่ายเพราะเรื่องราวมันจะด้อยกว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังเวอร์วังอลังการ แต่ถ้าเทียบกับหนังสงครามแล้วแล้วก็ บอกได้เลยครับว่ามันเต็มไปด้วยเขม่าวดินปืนและกลิ่นดินประสิวชนิดจัดเต็ม การต่อสู้ของหน่วย Howling Commando ส่วนใหญ่จะเป็นการสู้รบกับฝ่ายนาซีเยอรมัน รวมถึงตัวร้ายอย่างเรสกาลหรือบารอนเฮนริชซีโม และได้มีโอกาสร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกัปตันอเมริกาและบักกี้อีกด้วย นอกจากนี้น้อยคนมากที่จะรู้ว่ารีดริชาร์ดก่อนที่จะกลายเป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกก็เคยเป็นทหารเกณฑ์และเคยพบกับนิคฟิวรี่กับหน่วย Howling Commando มาแล้วอีกด้วย รักแรกของนิคฟิวรี่ก็คือพาเมล่าฮาวลี่ นางพยาบาลที่พบกันครั้งแรกในช่วงที่เยอรมันเดินหน้าโจมตีทางอากาศ ฟิวรี่ตกหลุมรักเธอแต่โชคชะตาก็เล่นตลก ในวันที่นิกตั้งใจจะขอเธอแต่งงาน แต่นิคฟิวรี่ก็มีภารกิจในการแทรกซึมเข้าไปวางระเบิดจมเรือของนาซี ขณะออกปฏิบัติการ นิกต้องต่อสู้กับทหารนาซี และในจังหวะที่ชกกันพลวัน ทหารนาซีก็เผลอดึงสร้อย dog tag ของนิกขาด แถมเจ้าสร้อยเส้นนั้นดันมีแหวนแต่งงานอยู่ด้วย ทำให้นิคฟิวรี่ลงทุนกระโดดลงทะเลเพื่อไปนำแหวนกลับคืนมา แต่ในระหว่างนั้นก็มีการโจมตีโดยการทิ้งระเบิดที่ลอนดอนเป็นเหตุให้พาเมล่าเสียชีวิต เมื่อได้ทราบเรื่อง นิคฟิวรี่ก็เกิดความโศกเศร้าเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์นี้ เรียกได้ว่าเป็นการปิดฉากรักแท้ครั้งแรกในชีวิตของเขาลงอย่างน่าเศร้า Nick Fury เป็นผู้นำที่กล้าตัดสินใจและเด็ดเดี่ยว เขาพยายาม save ชีวิตลูกทีมให้รอดในทุกๆภารกิจ แต่ในช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง Nick Fury ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกับระเบิด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างมากกับชีวิตของเขา เนื่องจากตาซ้ายของ Nick Fury ค่อยๆสูญเสียการมองเห็นไปทีละน้อยจนกระทั่งบอดสนิทในที่สุด แต่ก่อนที่อาการบาดเจ็บจะส่งผลต่อร่างกายของ Fury ไปมากกว่านี้ เขาก็ได้รับการรักษาโดยศาสตราจารย์เบอร์โทสเตนเบิร์กณประเทศฝรั่งเศส วิธีการรักษานั้นมีความเสี่ยง ดังนั้น Nick Fury จึงยอมเป็นหนูทดลองในการฉีดสาร Infinity Formula เข้าสู่ร่างกาย ผลการรักษาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ Nick Fury กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง แต่ผลจากการได้รับสาร Infinity Formula นั้นกลับเป็นดาบสองคม เพราะถึงแม้ว่าสูตรยา Infinity Formula จะทำให้ Nick ไม่แก่ลงก็ตาม แต่ก็จำเป็นจะต้องฉีดสารเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพราะไม่เช่นนั้นร่างกายของเขาจะแก่และตายลงอย่างรวดเร็ว นั่นกลายเป็นจุดอ่อนของเขาในทันที Nick ต้องจ่ายค่ายาเป็นเงินมูลค่ามหาศาลเป็นเวลาหลายปีให้กับศาสตราจารย์สเติร์นเบิร์ก ก่อนจะรู้ความจริงในภายหลังว่าสตีลฮาริสได้ลงมือสังหารศาสตราจารย์สเตนเบิร์กและยึดเอา Infinity Formula มาเป็นเครื่องมือในการแบล็กเมย์นั่นเอง สุดท้าย Nick Fury ก็กำจัดฮาริสได้สำเร็จ และด้วยความช่วยเหลือของวาเดฟอนเทน สายลับสาวฝีมือดีที่นำยามาให้ Nick Fury ทันเวลา ช่วยเขารอดพ้นจากวิกฤตการขาดแคลน Infinity Formula ได้ในที่สุด ถ้าเป็นทหารคนอื่น การสิ้นสุดของสงครามนั้นหมายถึงการได้กลับบ้านและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เรื่องนี้ใช้ไม่ได้กับ Nick Fury ครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลง เขาก็ได้เข้าสังกัดหน่วย ซี ไอ เอ กลายเป็นเจ้าหน้าที่สืบราชการลับ ซึ่งเรื่องที่เกี่ยวโยงกับตัวละครอื่นๆในจักรวาลมาเวลในช่วงนี้ก็คือ Nick Fury นี่แหละครับที่เป็นคนรับริชาร์ดและแมรี่ปาร์เกอร์ พ่อกับแม่ของปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนเข้าหน่วย ซี ไอ เอ ด้วยตัวเอง หลังจากที่ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติในฐานะ ซี ไอ เอ อยู่นาน ในที่สุด Nick Fury ก็ได้ฝึกอบรมและถูกบรรจุเข้าหน่วย SHIELD และด้วยการสนับสนุนของหลายๆฝ่ายทำให้ Nick Fury ไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดนั่นก็คือการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการของ SHIELD องค์กรที่มีประสิทธิภาพและยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ในช่วงนี้เขาก็มีการนำเพื่อนเก่าจากหน่วย Howling Commando มาร่วมด้วย Nick Fury ต้องนำหน่วย SHIELD ต่อสู้กับองค์กรชั่วร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Hydra หรือ เอ ไอ เอ็ม ไปจนถึงสัตว์ร้ายอย่างก็อดซิลล่าด้วย คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ ในจักรวาลมาเวลนั้นเคยมีก็อดซิลล่าออกมาวาดลวดลายอาละวาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งบรรดาฮีโร่และหน่วย SHIELD นี่แหละครับที่ช่วยกันปราบพยศราชันสัตว์ประหลาดได้สำเร็จ Nick Fury และ SHIELD ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับซูเปอร์ฮีโร่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีม Avengers หรือ Fantastic Four เพื่อคุ้มครองความสงบสุขของโลก แต่เวลาต่อมาเขาก็เริ่มรู้สึกว่า SHIELD ซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้น และในภายหลังเขาได้รู้ว่า SHIELD กำลังถูกแทรกแซงจากฝั่งไฮดราโดยใช้ Life Model Decoy หรือ แอล เอ็ม ดี ซึ่งเป็นหุ่นยนต์แทนตัวซึ่งมีความคิดอิสระคอยแทรกซึมเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ SHIELD เมื่อนิกรู้ความจริงในข้อนี้จึงเกิดศึกขึ้นภายในองค์กร สุดท้ายนิค ฟิวรี่จึงล้มล้างระบบเดิมของ SHIELD และก่อตั้งขึ้นใหม่เป็น SHIELD ซึ่งเป็นองค์กรขนาดเล็กที่สามารถบริหารและจัดการได้ง่ายกว่าเดิม แต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นิค ฟิวรี่กลายเป็นคนระแวดระวังตัวตลอดเวลาและแทบไม่ไว้ใจใครเลย อยู่มาวันหนึ่ง ลุคเคสและเจสสิก้าโจนส์ได้ถูกโจมตีโดยหญิงสาวปริศนา นั่นทำให้ลุคบาดเจ็บสาหัส และการโจมตีก็เกือบจะก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กในท้องของเจสสิก้าด้วย แต่ไม่ใช่แค่สองคนนี้เท่านั้นที่โดนเล่นงานนะครับ เพราะฮีโร่อีกหลายคนก็โดนกลุ่มคนสวมชุดที่สร้างจากเทคโนโลยีชั้นสูงเข้าโจมตีเช่นเดียวกัน โดยที่พวกเขาไม่ทราบสาเหตุมาก่อนเลย เอาละครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาย้อนเวลากลับไปหนึ่งปีก่อนที่ลุคเคสจะถูกเล่นงาน ในช่วงนั้น นิค ฟิวรี่ได้พบว่ามีกลุ่มอาชญากรกำลังทำการค้าขายเทคโนโลยีชั้นสูง โดยมีลูเซียวอนบาดาส รัฐมนตรีหญิงของลัตเวเรียเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ฟิวรี่จึงรวบรวมหลักฐานเสนอต่อรัฐบาลสหรัฐเพื่อที่จะหามาตรการแก้ไขก่อนที่เรื่องจะลุกลาม แต่ประเด็นของเขากลับไม่ได้รับความสนใจ เพราะทางรัฐบาลสหรัฐเองก็กำลังสนับสนุนเรื่องการฟื้นฟูลัตเวเรียขึ้นใหม่หลังจากที่ดอกเตอร์ดูมถูกโค่นลง นิค ฟิวรี่รู้สึกกลัวอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น และเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม นิกจึงรวบรวมทีมฮีโร่ประกอบด้วย กัปตันอเมริกา ลุคเคส แดร์เดวิล แบล็กวีโดว์ สไปเดอร์แมน วูล์ฟเวอรีน และ Daisy Johnson หรือเควก ซึ่งถ้าใครดู Agent of Shield ก็น่าจะคุ้นเคยกับเธอดีในชื่อของสกาย ฟิวรี่นำขบวนฮีโร่บุกไปยังแลตเวเรียเพื่อกำจัดลูเซียวอนบาดาส เมื่อไปถึงเหล่าฮีโร่ก็ต้องต่อกรกับกองทัพสุดไฮเทคของเธอ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนักที่จะเอาชนะ ในที่สุด นิค ฟิวรี่และกองทัพฮีโร่ก็ต้อนลูเซียซะจนมุม แต่สุดท้ายเขากลับทำในสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนคาดไม่ถึงนั่นก็คือ นิค ฟิวรี่ได้วางแผนให้ Daisy Johnson ใช้พลังการสั่นสะเทือนเพื่อทำลายปราสาทของดอกเตอร์ดูมจนพินาศย่อยยับ ซากอาคารถล่มลงมาทับลูเซียและเหล่าร้ายจนราบคาบ ที่ต้องทำอย่างนี้เพื่อต้องการประกาศศักดาให้เหล่าวายร้ายที่เชื่อมโยงกับลูเซียหวาดกลัว แต่นั่นเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุทำให้เหล่าฮีโร่เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ดังนั้น นิค ฟิวรี่จึงแก้ไขเรื่องนี้โดยการลบความทรงจำของทุกคนยกเว้น Daisy Johnson ซะเลย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้หนึ่งปีให้หลังเหล่าฮีโร่ผู้ร่วมในสงครามทุกคนถูกเล่นงาน แถมลูเซียวอนบาดัสที่ Fury คิดว่าตายไปแล้วก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมอัปเกรดตัวเองด้วยการติดตั้งอาวุธที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีมาเต็มพิกัด แน่นอนว่าเหล่าฮีโร่ที่เคยร่วมยุทธการถล่มรัฐเวเรียก็ต้องเผชิญหน้ากับเธออีกครั้ง และด้วยความแค้น ลูเซียจึงเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นระเบิดปฏิสสารที่สามารถทำลายได้ทั้งประเทศ ในวินาทีแห่งชีวิตนั้นเอง Daisy Johnson ก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วใช้พลังของเธอทำลายลูเซียได้ทันเวลาพอดี หลังจากเหตุการณ์สิ้นสุดลง กัปตันอเมริกาก็ได้คาดคั้นเอาความจริงจากนิค ฟิวรี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นิกจึงจำเป็นที่จะต้องเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง วูล์ฟเวอรีนที่ได้รู้ความจริงเข้าก็รู้สึกโกรธมาก เพราะนอกจากเหล่า mutant แล้วก็ไม่ควรจะมีใครมายุ่งกับสมองเขาได้อีก แถมครั้งนี้ยังเป็น Fury คนที่เขาไว้ใจมากซะด้วย โลแกนจึงบันดาลโทสะพุ่งเข้าเสียบพุงกะทิของนิค ฟิวรี่หนึ่งทีสามรู ท่ามกลางความตื่นตระหนก ในที่สุดความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วนิค ฟิวรี่ที่ถูกวูล์ฟเวอรีนจิ้มเข้าให้นั้นไม่ใช่ Fury ตัวจริง แต่มันคือ แอล เอ็ม ดี หรือหุ่นแทนตัวที่นิค ฟิวรี่ขอให้โทนี่สตาร์คสร้างให้นั่นเอง เมื่อเรื่องทั้งหมดจบลง นิค ฟิวรี่ก็ขอลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการของ SHIELD และแต่งตั้งมาเรียฮิลขึ้นมากุมบังเหียนองค์กรแทน ส่วนตัวเขาก็หลบซ่อนตัวจากผู้คนไปพักใหญ่ๆนั่นกลายเป็นผลดีในช่วงที่มนุษย์ต่างดาวชาวสกรอลได้พากันมาแทรกซึมอยู่ทั่วโลกเพื่อสร้างอาณาจักรสกรอลขึ้น ความสามารถของสกรอลก็คือ มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นใครก็ได้ แถมยังรับความทรงจำรวมถึงความสามารถของคนคนนั้นมาได้อีก แน่นอนว่าต้องมีพวกสกรอลที่ปลอมตัวเป็นฮีโร่ปะปนอยู่ด้วยอย่างแน่นอน ทำให้ตอนนั้นเกิดความสับสนอลหม่านขึ้นในหมู่ฮีโร่ด้วยกันเอง เพราะไม่มีใครสามารถเชื่อใจใครได้ แถมอันตรายก็มีอยู่รอบตัว ช่วงเวลานั้น นิค ฟิวรี่ที่กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ก็ได้พบกับวาเลนติน่าเดอฟอนเทนอีกครั้ง หลังจากที่หลับนอนด้วยกัน วาเลนติน่าก็อาสาจะออกไปซื้ออาหารมาให้ แต่ด้วยความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง นิค ฟิวรี่จึงได้ใช้เทคโนโลยีล่องหนเพื่อสะกดรอยตามเธอ และได้พบว่าเธอพยายามจะล้วงรหัสผ่านข้อมูลลับของหน่วย SHIELD ที่เขามีอยู่จากคนใกล้ตัว ด้วยพิรุธนี้เองที่ทำให้นิค ฟิวรี่ไม่ไว้ใจเธออีกต่อไป เขาให้โอกาสเธอเปิดเผยตัวตนว่าแท้จริงแล้วเธอคือใครกันแน่ แต่เธอก็ยังยืนยันว่าเธอคือวาเลนติน่าตัวจริง ซึ่งนั่นไม่มากพอที่จะทำให้นิกเชื่อได้ เขาจึงลั่นไกปืนเข้าที่กลางแสกหน้าของเธอทันที ทำให้ความจริงปรากฏว่า แท้จริงแล้ววาเลนติน่าผู้นี้ก็คือเผ่าสกรอลที่ปลอมตัวมานั่นเอง เมื่อได้ทราบความจริง Nick Fury ได้ติดต่อหา Daisy Johnson เพื่อมอบหมายให้เดซี่รวบรวมเหล่านักรบรุ่นใหม่ที่เขาเป็นผู้ฝึกฝนด้วยตัวเอง แล้วก่อตั้งหน่วยคอมมานโดต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าฮีโร่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย ซึ่งสงครามระหว่างฮีโร่และสกรัลในครั้งนั้นกลายเป็นศึกใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก จนอูวาตู The Watcher ต้องปรากฏตัวออกมาสังเกตการณ์เลยทีเดียว ในช่วงเวลาสุดท้ายของ Nick Fury นั้นผมต้องบอกเลยครับว่า The Watcher เป็นตัวละครที่ส่งผลต่อชีวิตเขามากมายจริงๆ เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นบนดวงจันทร์ ป้อมปราการที่พักอาศัยของอูอาตูถูกโจมตี มีอาวุธในคลังแสงที่ถูกขโมย และอูอาตูเองก็ถูกพบเป็นศพในสภาพที่ถูกควักนัยน์ตาทั้งสองข้างออกไป เหตุการณ์นี้สร้างความสับสนให้กับเหล่าฮีโร่เป็นอย่างมาก ทุกคนต่างสงสัยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่า The Watcher เผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังของจักรวาลลงได้ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เหล่าฮีโร่ต้องช่วยกันสืบหาตัวคนร้าย ซึ่ง Nick Fury ก็เข้าร่วมในการสืบสวนครั้งนี้ด้วย และอีกด้านหนึ่ง สไปเดอร์แมนและเดอะทิงก็ต้องต่อสู้กับไมเลดวันสัตว์ประหลาดทหารลูกกระจอกที่ถูกควบคุมโดยใครบางคน ซึ่งแท้จริงแล้วมันดูไม่น่าจะมีพิษสงอะไร แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ มันได้ควักเอา Ultimate Nullifier ออกมาเป่าหัวตัวเองโชว์ซะอย่างนั้น โดย Ultimate Nullifier เป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกเก็บไว้ในคลังแสงของ The Watcher และมันคือเบาะแสว่าจะต้องมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้อย่างแน่นอน ในที่สุดเหล่าฮีโร่ก็ตามรอยผู้ต้องสงสัยจนพบนั่นก็คือ Exterminatrix บุตรสาวของด็อกเตอร์ไมดัสและออฟชายประหลาดที่เกิดมามีหัวเป็นดวงตากลมโต ซึ่งครั้งแรกที่ได้พบ ออฟก็โชว์ดวงตาของอูอาตูให้เหล่าฮีโร่ดูซะอย่างนั้น ออฟใช้พลังจากดวงตาของ The Watcher ทำให้เหล่าฮีโร่ทุกคนที่มาล้อมจับเขาเห็นภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่ดวงตาได้บันทึกไว้ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพลังนั่นก็คือ Nick Fury ทำให้เขาสามารถจับกุมตัวออฟและพรรคพวกไว้ได้ในที่สุด ในระหว่างที่ออฟถูกโลแกนและฮักสอบปากคำว่าเขาฆ่า Watcher ได้ยังไง ออฟก็ให้การปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่คนที่ทำ และอีกด้าน Nick Fury ที่กำลังตรวจสอบดวงตาของอูอาตูอยู่ก็ได้ถูกวินเทอร์โซลเยอร์ลงมือสังหารอย่างโหดเหี้ยม ซึ่งในระหว่างนั้นเดอะพันนิเชอร์และด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็ได้ลักพาตัวออฟเพื่อเค้นเอาเบาะแส ซึ่งออฟก็ได้นำทางพวกเขามายังดาวเทียมลับเพื่อจะให้ทั้งสองเชื่อในสิ่งที่เขาจะบอก ที่นั่นด็อกเตอร์สเตรนจ์และพันนิเชอร์ได้พบกับแอนท์แมน เอมมาฟรอสและแบล็กแพนเทอร์ซึ่งก็ตามเบาะแสมาสำรวจในดาวเทียมลับเช่นกัน และเมื่อต้องเผชิญหน้ากันฮีโร่ทั้งสองกลุ่มต่างก็สงสัยว่าอีกฝ่ายมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ทันใดนั้น วินเทอร์โซลเยอร์ก็หิ้วศีรษะของ Nick Fury มาปรากฏตัวต่อหน้าเหล่าฮีโร่ที่กำลังเขม่นกันอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น ความสนใจของทุกคนก็ตกไปอยู่ที่วินเทอร์โซลเยอร์ทันที กาโมราที่เพิ่งมาถึงพอได้เห็นหัวของ Nick Fury ก็รู้สึกโกรธแค้นและตรงเข้าทำร้ายบักกี้ แต่ในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่าศีรษะของ Nick Fury ที่คอยช่วยเหลือเหล่าฮีโร่สืบคดีมาตลอดก็คือหุ่นแทนตัวหรือ แอล เอ็ม ดี ของเขานั่นเอง เมื่อความจริงเปิดเผย Nick Fury ตัวจริงก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนในสภาพที่แก่ชราลงอย่างเห็นได้ชัด นิกเล่าว่า Infinity Formula ในร่างกายของเขาหมดลง และอายุของเขากำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนำไปสู่ความตาย ทั้งยังเล่าเรื่องในอดีตช่วงที่เขายังปฏิบัติภารกิจต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวไทรเบเลียน กองทหารของเขาคงถูกทำลายราบคาบหากไม่ได้ชายที่ชื่อวูดดี้แมคคอร์ดผู้สวมชุดเกราะสุดล้ำปรากฏตัวมาช่วยเหลือ แม้จะกำจัดไทรบิเลียนได้สำเร็จ แต่สุดท้ายแมคคอร์ดก็เสียชีวิตจากการต่อสู้อยู่ดี นั่นทำให้นิคฟิวรี่สืบทอดตำแหน่ง Man on the Wall หรือผู้เฝ้าระวังต่อจากแมคคอร์ด ซึ่งนิกจะคอยกำจัดภัยจากต่างดาวที่พุ่งเป้าจะมาโจมตีโลกโดยไม่มีใครรู้มาตั้งแต่นั้น และนี่คือเหตุผลที่เขาต้องการจะหาผู้สืบทอดหน้าที่นี้ต่อเมื่อเขาได้ตายจากไป เมื่อได้ฟังเรื่องทั้งหมดเหล่าฮีโร่กลับยิ่งรู้สึกถึงพิรุธของ Fury ที่ทำตัวลึกลับ จึงพากันคาดคั้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับ The Watcher กันแน่ เมื่อรู้สึกว่าป่วยการที่จะบ่ายเบี่ยง Nick Fury จึงเล่นงาน Winter Soldier แล้วชิงดวงตาของอูอาตูมาซะ จากนั้นก็ปิดขังตัวเองอยู่ในห้องก่อนจะสวมเกราะแล้วมุ่งหน้าไปยังดวงจันทร์ เรามาย้อนเวลากลับไปสักนิดแล้วจะรู้สาเหตุทั้งหมดไปพร้อมๆกันครับ ในช่วงเวลาที่ป้อมของ The Watcher ถูกโจมตีโดยเหล่าวายร้าย Nick Fury เป็นคนแรกที่ไปถึงที่นั่น เขาพบ The Watcher ในสภาพที่บาดเจ็บ ตาซ้ายถูกควักออกไป และอาวุธในคลังแสงก็ถูกขโมย โดยความกลัวที่จะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับโลก Nick Fury จึงถาม The Watcher ว่าใครคือต้นเหตุของเรื่องนี้ แต่อูอาตูก็ไม่ยอมปริปากบอก เพราะหน้าที่ของ The Watcher นั้นมีเพียงการเฝ้าจับตาดูเท่านั้น ในเมื่อถามแล้วไม่ยอมตอบ Nick Fury จึงไม่มีทางเลือก เขาลงมือสังหารอูอาตูแล้วนำดวงตาข้างที่เหลือไป เพื่อใช้มันตามหาคนร้ายที่แท้จริงผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ซึ่งก็คือด็อกเตอร์ไมดัสวายร้ายผู้แสวงหาอำนาจที่ไม่สิ้นสุดนั่นเอง กลับมายังปัจจุบันด็อกเตอร์ไมดัสก็กำลังมุ่งหน้าไปยังป้อมของ The Watcher โดย Nick Fury ผู้เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ก็พยายามจะไปหยุดยั้ง แต่ก็ต้องฝ่าวงล้อมของเหล่าฮีโร่ที่เข้ามารุม เนื่องจาก Nick Fury ได้สารภาพว่าตัวเขาเองที่เป็นคนร้าย แถมไปถึงดวงจันทร์ก็ต้องเผชิญหน้ากับพรรคพวกของด็อกเตอร์ไมดัสอีก ในช่วงเวลาสุดท้าย Winter Soldier ได้เตือนให้นิกยอมจำนนซะ แต่นิกกลับบอกว่าเขาจะต้องจบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แล้วเดินทางไปพบกับด็อกเตอร์ไมดัสซึ่งอยู่ในป้อมของอูอาตู เมื่อทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันก็สายไปซะแล้วครับ เพราะด็อกเตอร์ไมดัสได้ดูดพลังจากศพของ The Watcher กลายเป็นผู้มีพลังมหาศาลไปซะแล้ว แต่ Fury เองก็ได้ใช้วิธีเกลือจิ้มเกลือเข้าสู้โดยการนำดวงตาของ The Watcher ฝังเข้าไปในร่างของด็อกเตอร์ไมดัสก่อนจะพูดว่า อยากได้พลังนะใช่ไหม งั้นเอาไปให้หมดเลย เวรตะไลเอ้ย แน่นอนครับว่าร่างของด็อกเตอร์ไมดัสนั้นไม่สามารถรองรับพลังมหาศาลจากดวงตาของ The Watcher ได้ทั้งหมด ทำให้เกิดกระบวนการ overload และเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เหล่าฮีโร่ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เดินทางไปยังป้อมของวอชเชอร์ทันที แต่ไม่พบร่างของนิคฟิวรี่ นั่นทำให้พวกเขาต่างเข้าใจว่านิคฟิวรี่ได้ตายจากไปแล้ว ส่วนวินเทอร์โซลเยอร์ก็แบกรับหน้าที่ Man on the Wall คอยปกป้องโลกอย่างลับๆต่อจากนิคฟิวรี่ต่อไป เรื่องทุกอย่างจบลง ฮีโร่ทุกคนต่างเดินทางกลับสู่โลก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าที่บนดวงจันทร์นั้นยังมีคนคนหนึ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่อย่างเงียบงัน แท้จริงแล้ว นิคฟิวรี่ยังไม่ตาย แต่ได้ถูกเหล่าวอชเชอร์ลงทัณฑ์โดยการสาปให้คอยเฝ้ามองและบันทึกเหตุการณ์ต่างๆบนโลก แต่ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ กลายเป็น Unseen ผู้ที่ถูกโซ่ตรวนจองจำให้คอยเฝ้ามองโลกอยู่บนดวงจันทร์ตลอดไป และนั่นคือทั้งหมดของชีวิตหนึ่งทหารกล้าผู้อุทิศตนปกป้องโลกอยู่ทุกลมหายใจ แต่ก่อนจะจากกันไปก็ต้องไขข้อสงสัยกันก่อนครับว่าทำไมนิคฟิวรี่ใน comic นั้น เดี๋ยวเป็นคนขาวเดี๋ยวเป็นคนดำ คำตอบนั้นง่ายมากๆครับ ชีวิตของนิคฟิวรี่นั้นได้มีสัมพันธ์กับสาวๆมากมาย และเขาก็มีบุตรชายต่างมารดาถึงสองคนด้วยกัน คนแรกคือมิเคลฟิวรี่เป็นลูกที่เกิดจากนางแอมเบอร์ดีอเล็กซิสผู้ที่ถูกแม่ของเขาฝึกให้กลายเป็นสกอร์ปิโอเพื่อฆ่านิคฟิวรี่พ่อของตนเอง แต่สุดท้ายเขาก็กลับใจเข้ามาอยู่ในหน่วย SHIELD และต่อมาก็ได้ถูกฆ่าตายในขณะที่ออกปฏิบัติภารกิจ ส่วนลูกคนที่สองนิคฟิวรี่จูเนียร์บุตรของนิคฟิวรี่และเนียโจนส์สายลับ ซี ไอ เอ ที่เคยร่วมงานกับนิกเมื่อครั้งอดีต ซึ่งนิคฟิวรี่จูเนียร์นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในชื่อมาคัสจอห์นสัน เขาสังกัดหน่วยเรนเจอร์ออกปฏิบัติหน้าที่ในอัฟกานิสถานพร้อมกับชีสเพื่อนสนิทของเขา และภายหลังก็ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในหน่วย SHIELD พร้อมกับชีส ซึ่งแท้จริงแล้วชีสก็คือฟิลิป Coulson นั่นเองครับ แถมนิคฟิวรี่จูเนียร์ยังมี Infinity Formula อยู่ในสายเลือดสืบต่อจากพ่อของเขาอีกด้วย ซึ่งนิคฟิวรี่จูเนียร์นี่แหละครับที่เป็นนิคฟิวรี่สีดำที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใน comic เหมือนกับเวอร์ชั่นภาพยนตร์ แม้เวอร์ชั่นภาพยนตร์กับ comic จะแตกต่างกันมากเพียงใด แต่อุดมการณ์ในการปกป้องประเทศชาติและประชาชนของนิคฟิวรี่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง และนี่คือประวัติความเป็นมาของหนึ่งทหารกล้า ที่แม้ชะตากรรมในช่วงท้ายจะจบลงอย่างน่าสงสารก็ตาม แต่เราจะจดจำวีรกรรมต่างๆในจักรวาลมาเวลของเขาไว้ในใจตลอดไป สำหรับวันนี้ Necross Melphist และ Super Heroes Profile คงต้องบอกลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ